น้ำเต็มลำราง น่าจะมากที่สุด เท่าที่เคยเห็นแล้ว บ่อเลข3น้ำเต็มบ่อไปแล้ว ร่องสวนด้านหลัง น้ำขังอยู่ในร่อง เยอะพอสมควร สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ผมอยู่บริเวณ ด้านข้าง ของสวน จะเห็นว่าช่วงนี้ เข้าฤดูฝนแล้ว ร่องน้ำด้านข้างสวน ก็จะมี น้ำ ซึ่งพร้อมที่ จะทำนา เดี๋ยวเราจะไป ชมร่องสวนที่เราขุดกันไว้ ครั้งที่แล้วนะครับ บริเวณร่องสวนที่เราได้ทำการ ขุดไว้ก่อนหน้านี้ ตอนนี้เป็น ช่วงที่ฝนตกแล้ว ก็เริ่มมีน้ำ ขังอยู่ ในร่อง เดี๋ยวไปชมกันใกล้ๆนะครับ ร่องสวนที่เราขุดไว้คราวที่แล้ว ได้ทั้งหมด3ร่อง ส่วนด้าน ทางซ้ายมือนี้ จะได้ ร่องเล็กๆขึ้นมา1ร่อง สำหรับไว้ ปลูก ไม้ป่าและพวกกล้าไม้ที่เราได้รับมา จะเห็นว่า ตอนนี้มีน้ำค้างอยู่ ใน ร่องที่เราขุดไว้ ซึ่งก็ น่าจะพอที่จะ หล่อเลี้ยง ผืนดินให้ ชุ่มชื้นพร้อมที่จะ เพาะปลูกได้ จะเห็นว่าตอนนี้เราก็เริ่มมีการขุดหลุม ในแต่ละร่องไปแล้ว1ร่อง ได้ประมาณ20หลุม ก็คาดว่า ทั้ง3ร่องนี้ จะปลูกต้นไม้ได้ประมาณ60ต้น ในแต่ละร่องจะกว้างประมาณ3เมตร แล้วก็ยาวตลอดพื้นที่ทางด้าน ข้าง ไปจนถึง ร่องน้ำ ทางด้าน ท้ายบ่อ ก็จะยาวประมาณ50เมตร ติดตามชมในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ